โอเค อันนี้คือคลิปวิดีโอที่ตัดจาก live stream เนาะ ก็วันวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวของ Otherworld Battle นะครับผม ซึ่งเป็นระบบใหม่นะผมที่เพิ่งเข้ามาหมาดๆนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน และเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวของระบบดาบด้วยนะครับผม ระบบดาบที่เข้ามาใหม่นะครับผม ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยแล้วกันนะครับผม ระบบ Other World ก็คือระบบ พี วี พี ใหม่นะครับผมที่ให้ให้ผู้เล่นกันเองนะครับผมมาตบกันในในรูปแบบของ ไฟว์ วี เอส ไฟว์ นะครับผมก็คือเซตทีม ห้า ทีมอย่าง ห้า คนอย่างนี้ครับผม แล้วมาตบกัน ห้า คนนะครับผมอย่างนี้เลย อย่างแรกเลยที่เราต้องเตรียมเลยคือตัวละครที่ตัวละครอย่างน้อย ห้า ตัวที่จะเอามาตีในโหมดนี้นะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่อะเขาจะใส่กันทีมตัวละครที่เป็น พี วี พี เนาะที่ใครที่เล่น พี วี พี ได้แล้วตัวนี้ก็เล่นสบายเลยเนี่ยผมโหมดนี้ก็เล่นสบายนะครับผม ส่วนตัวผมอ่ะถ้าเป็นผมผมจะจัดประมาณนี้เลยคือเอาตัวละคร damage สามตัวนะครับผมแล้วก็เอา support สองตัวครับผมมันพอได้อยู่ มันพอได้อยู่ อันนี้คือลองคร่าวๆเนาะมันก็ใช้ได้มันใช้ได้อยู่นะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับการเซตทีมเซตทีมเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกดเข้ามาเล่นใช่ไหมกดเข้ามาเล่น กดเข้ามาเล่นเนี่ยมันจะได้วันละห้ารอบนะครับผมถ้าครบห้ารอบแล้วมันจะไม่ให้เขามันมันเข้าเล่นได้แหละแต่ว่ามันจะไม่ได้รางวัลเพิ่มเติมนะครับผมอย่างนี้นะอ่าเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแล้วกัน เพื่อเป็นการศึกษา อ่า อย่างนี้เลย เข้าไปดูเลย ซึ่ง phase การต่อสู้ นี่เห็นไหม มันจะคล้ายๆระบบเก่าเลย คือมันจะเขาเรียกไง หา หาคู่ต่อสู้ที่แบบพอใจที่สุดอะไรประมาณนี้อ่าสมมติผมอยากสู้กับคนนี้ ก็ enter battlefield แล้วก็สามารถเลือกได้นะ ว่าเราอยากให้ตัวนี้เป็นตัวลำดับแรก ตัวนี้ลำดับสองลำดับสามอะไรประมาณนี้ครับผม เนี่ยประมาณนี้นะผม สมมติอ่าสมมติผมทำทีมแบบนี้เนาะทำทีมประมาณนี้ ก็กดเข้าไปไฟเลย อ่าเดี๋ยวลืมบอกอีกที โหมดนี้เราสามารถใช้ buff ได้นะผม ซึ่ง buff ต่างๆ เราจะหาได้จากการซื้อจากร้านค้า Battlefield Shop นะครับผม ซึ่งมันมีตามนี้เลยเนาะ เออ มันจะมีแบบอะไรบ้าง เพิ่มเพิ่ม เอช พี Increase Active Buff อะไรมาเนี้ย Ignore Targeting Dot Rate อะไรมาเนี้ย การหรือว่าลดสถานะต่างๆ หรือว่าเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน อะไรก็ว่าไปครับผม ซึ่งก็แล้วแต่เลยนะครับผม ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าสิ่งที่น่าสนใจสุดจะเป็นลดพลังป้องกัน ลดพลังโจมตีอะไรมาเนี้ยมากกว่า แล้วก็มีลด debuff อะไรมาเนี้ย แล้วเออ เอช พี เนี่ยสำคัญกัน ผมว่า เอช พี สำคัญสำคัญสุดในโหมดเนี้ยเออ ก็คิดว่าน่าจะอัพ เอช พี ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวมาลองเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม ลองหนึ่งรอบนะครับ การการต่อสู้มันจะเป็น auto ทั้งหมดนะผม เราไม่สามารถคุมมือได้ทั้งสิ้นนะผม เพราะฉะนั้นก็อวยพรให้ดีๆนะผมให้เราชนะนะผมอวยพรอวยพรเดียวนะโมตัสสะภะคะวะโต นี่อย่างนี้เลย แล้วอย่างนี้เลยครับผม ได้ไหมได้ไหม สุดยอดอย่างนี้เลยอ่ะ อันนี้คือจบรอบแรก จบหนึ่งรอบนะครับผม ชนะ ถ้ากดจบรอบหนึ่งเขาจะให้ เอ็ก พี เอ็ก พี Season Pass นะครับผม แล้วก็ให้ดาบหนึ่งเล่ม ให้ rune มาหนึ่งชิ้น rune มาแปดชิ้น แล้วก็ให้โทเค็นผมเรียกว่าโทเค็นแล้วกันนะ โทเค็นที่จะซื้อของต่างๆในร้านค้า Battlefield สี่สิบห้า ชิ้นนะครับผม อย่างนี้ ถ้าได้ครบห้ารอบใช่ไหมโทเค็นเราจะได้ประมาณ สี่สิบห้า ถ้าชนะได้ สี่สิบห้าคูณห้า ได้ สองร้อยยี่สิบห้า โทเค็น ถ้าเป็น rune แปดคูณห้าเป็น สี่สิบ สี่สิบ ได้ rune อีก สี่สิบ เนาะแล้วก็ได้ดาบ ห้า เล่มนะครับผม อันนี้เรายังไม่รวมที่ว่ายังไม่รวมเรื่องของ Season Pass นะครับผม Season Pass ก็ดูตาม ตามนี้เลยตาม Challenge ที่เขาบอกเลย แล้ว ว่าทำอะไรได้อะไรอะไรมาเนี้ยผมอ่าอย่างเช่นแบบ Daily นะครับผม Daily ก็จะมีแบบว่าเข้าเล่น Order World Battle ห้า รอบจะได้ดาบ สอง เล่ม ชนะ Order Battle World สาม รอบก็ได้เลย หินหิน rune นะครับผมอะไรมานี้นะครับ อันนี้คือ คร่าวๆของระบบระบบ Order World Battle เนาะ เรามาดูร้านค้าดีกว่า ร้านค้าจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบนะผมจะมี buff นะครับผม buff ก็ที่บอกไปเมื่อกี้เลยคือ เราสามารถใส่ buff ให้กับตัวละครที่ เอาไว้เล่นในโหมด Battlefield นะครับผมเอ้ยโหมดไม่ใช่โหมด Battlefield โหมด Order เออโหมด Order World Battle นะครับผมใส่เลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งอย่างที่สองคืออัปเกรดไอเทม ซึ่งจะมี กล่องมีกล่องเกลือให้คุณลุ้นนะครับ กล่องเกลือทั้งโอเจริญพรโอดิน แล้วก็ ซี ดี พี นะครับผมแนะนำอย่างหนึ่งคืออันนี้ อย่าเพิ่งแตะถ้ายังทำดาบดาบไม่เสร็จนะ เออ อ่ะอันนี้อย่างที่สองอย่างที่สามคือ material ต่างๆ มันจะมีหมดเลยทั้ง material ทำดาบ material tier สาม material awaken แล้วก็ material tier สี่นะครับผม อ่า ก็ manage ให้ดีๆแล้วกันนะครับผม อ่าพูดถึง Season Pass นิดนึง Season Pass นะผมมันจะมี สอง ระดับนะผมก็คือระดับธรรมดาที่เราได้ทั่วไปก็จะ ก็จะเป็นเอ่อกรอบที่เป็นกรอบธรรมดาอย่างนี้ ส่วน Season Pass ที่เราต้องซื้อมันจะขึ้นตรงนี้ครับผมเนี่ยจะจะเป็น Season Pass จะเป็นกรอบสีทอง ซึ่งกรอบสีทองนี้เราต้องเติมเพื่อเอา Season เอ่อ Battle Pass ของ ของทัวร์นาเมนต์นี้เท่านั้นนะครับผม เมื่อกี้สังเกตใช่ไหมว่าจะมีจะมี win record ตรงนี้ มันจะมี Defense กับ Attack ด้วย นั่นหมายความว่า คนอื่นสามารถตีเราได้ แล้วก็สามารถลดคะแนนของเราได้ด้วยนะครับผม มันจะมี phase attack phase attack ก็คือเราสามารถเข้าเนี่ยเข้าเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วตีถ้าชนะก็ได้ได้แต้ม ถ้าแพ้ก็เสียแต้มนะครับผม ส่วน Defense ก็คือผู้เล่นคนอื่นหาเจอเราและเข้าไปตี ถ้าตีชนะ ผู้เล่นคนนั้น ผู้เล่นฝ่ายที่ไปตีเราอ่ะ ได้แต้ม แต่ถ้าเขาแพ้ เราจะได้แต้มคืนมากลับมาแทน อย่างนี้เห็นไหม อย่างที่เห็นเลย อย่างคนเนี้ยชื่อชื่ออะไรประมาณเนี้ย จะเห็นว่าว่ามันจะมีคำว่าชนะ ชนะในที่นี้หมายถึงว่าเราชนะนะ เออ เราชนะเราก็ได้แต้ม สามสิบห้า แต้มฟรีๆเลยนะครับผม เออ อย่างนี้เลย เริ่มมันแล้วใช่ไหมเริ่มมันแล้วใช่ไหม ซึ่งถ้าจบทัวร์นาเมนต์นี้ต่อสัปดาห์เนาะ เขาจะให้ของรางวัลตามต่อไปนี้ครับผม อ่า reward นะครับผม ถ้าจบลีกหนึ่งลีกนะผม ถ้าเราอยู่อยู่บรอนซ์ใช่ไหม เราก็จะได้ของรางวัลประจำลีกนะครับผมก็คือ ได้พวกดาบพวกของ material ต่างๆนะผม อันนี้คือหนึ่งอย่างแล้ว อีกหนึ่งอย่างคือของรางวัลตาม rank ต่างๆ ซึ่งเราไม่มีวาสนาได้หรอก <laughs> เราไม่มีวาสนาหรอก เพราะฉะนั้นข้ามตรงนี้ไปครับผมก็ใครอยากไต่อันดับก็แล้วแต่ครับผม แต่หลักๆเลยก็จะเอาของรางวัลลีก reward นะครับผมที่แบบเล่นทุกวันนะครับผม อันนี้คือระบบเกมใหม่ก็คือระบบ Otherworld Battle เนาะพูดไม่หมดก็ลองคุยกันได้นะ เออลองคุยกันได้ ส่วนของ Material ที่เราได้วันนี้ Material ที่ได้เราได้มาจากหมวดนี้ เอาไปทำอะไร มาดูกัน มันจะเรียกระบบนี้ว่า X of Swords นะครับผม ซึ่งซึ่งมันคือระบบดาบง่ายๆมันคือระบบคล้ายๆการ์ดนะผมก็คือ เราจะได้status ต่างๆ เพื่อเพื่อที่จะอัพตัวละครเนาะสมมติ เดี๋ยวเราพูดถึงดาบเออส่วนประกอบของดาบก่อน ดาบที่จะเราจะมีดาบเออดาบแบบ Sword of the Unknown the Unknown ใช่ไหมที่แบบว่าไม่มีstatus ใดทั้งสิ้น ซึ่งเป็นดาบที่เอาไว้รออัพนะครับผม จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ดาบตัวนี้เราจะรอการอัพนะผมก็อย่างแรกเลยที่เราได้มานะผมก็คือ เราต้องอัพดาบตัวนี้ให้ได้บวกหกนะครับผมเพื่อให้ awake ดาบนะครับผม สมมติอ่ะลองเราลองทำสักหนึ่งเล่มแล้วกัน ก็ใครที่ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะทำดาบสีอื่น สีใดแบบเจาะจงเนาะก็สามารถใช้ rune ธรรมดาได้ครับผมอ่ะสมมติผมกดหนึ่งที่ กดจึ้ง อ่ามันได้สีละมันได้สีแบบสุ่มเนาะก็ สีตรงเนี้ยมันมีผลต่อต่อการ awaken ด้วยนะผมถ้าสีไหนมากสุดมันจะ awake เป็นดาบสีนั้นๆนะผมสมมติอ่าสมมติเราได้เม็ดถั่วสีเขียวมากที่สุดแบบได้สามดาวสี่ สี่อันใช่ไหมสามอันสี่อัน มันก็จะ awake เป็นดาบสีเขียวให้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองกดไปเรื่อยๆแล้วกัน อันนี้สีม่วงอ่ะสีม่วง กดเรื่อยๆ สีฟ้าอะไรแบบนี้ มันก็สุ่มไปเรื่อยแต่ถ้า แต่ถ้าอยากจะเฉพาะเจาะจงมากกว่านี้ เราก็สามารถใช้รูนสีนี้เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้สีนั้นๆนะผมสมมติ เราใช้รูนสีส้ม แบบธรรมดามันจะเพิ่มโอกาสที่จะได้เอ่อ เอ่อเม็ดถั่วสีส้มนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ถ้าเราให้แบบพิเศษเนาะ มันจะให้เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอะไรประมาณนี้เออซึ่งดาบพวกนี้มันจะตันได้ถึงบวกหกนะครับผม ก็เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ขอเวลา เล่นไอ้นี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเรามาลองอัพกะอัพดาบให้ดูให้เรียบร้อยก่อนกันนะครับผมแป๊บนึงนะ
Two thousand years later.
เอามามาต่อเลยเมื่อกี้ฟาฟาร์มต่อแล้ว ลองกดสิพอไหม สีม่วงดูแววน่าได้สีม่วงว่ะ ไม่ใช่แล้วว่ะ ไม่น่าใช่แล้วว่ะแป๊บนะมันเหลือเท่าไหร่วะ เอ่อ มันจะเหลืออีกเจ็ด ชิ้นนี่ว่ะ ก็อธิบายอย่างนี้คือถ้าครบถ้าตีบวกหกแล้วอ่ะ มันจะ เพิ่มการ awaken เนาะซึ่งการ awaken ของของดาบนะครับผมมันจะขึ้นอยู่กับว่า มันจะขึ้นอยู่กับว่าดาบเล่มนี้มันมีสีไหนมากที่สุดนะครับผมอย่างอย่างตอนเนี้ยณตอนนี้คือมันจะมีสองดวงที่แบบว่าสีมากที่สุดนะครับผมก็คือสีม่วงกับสีฟ้า ถ้าดวงไหน มันมา ถ้าแบบว่าถ้าแบบมันมาเท่ากันเนาะมันจะสุ่มการเรียกหานะครับผมแต่ถ้า แต่ถ้าตัวมีอันไหนอันนึงมันมากกว่ากันอย่างเช่นแบบสีม่วงมากสีม่วงมีสาม มันก็จะขึ้นเป็นสีม่วง เป็นดาบสีม่วงนั่นเองนะผม อ่ะเมื่อกี้เห็นใช่ไหมว่าจะมี Rune of Return อะไรเนี้ย ซึ่ง Rune of Return มันจะใช้การเขาเรียกไงมันจะใช้เพื่อการรี รีสีใหม่ที่แบบว่าเราไม่ต้องการอะไรประมาณนี้ รีสี รีสีมาใหม่เอาง่ายนะครับผม ประมาณนี้ที่แบบว่าเราไม่พอใจ option ชั้นนี้ก่อนที่จะ awaken นะ ก่อนที่จะ awaken เราก็สามารถ เราที่สามารถรีรี option ใหม่ได้นะครับผม มาดูเพิ่มเติมก่อน ถ้า awaken เราจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย อย่างเมื่อกี้ผมได้ดาบ มุรามาสะมานะผม ซึ่งสาเหตุที่ได้ดาบมุรามาสะมา เพราะว่า ผมได้สีแดงมานั่นเองครับผม ผมได้สีแดงมาสองเนาะ สองแล้วสีม่วงมาสองซึ่ง มันสุ่มได้สีแดงมาก็โอเค ได้สีแดงก็สีแดงเนาะ นี่เห็นไหมสีแดง มันตรงสอง แสดงว่าผมมี มันแสดงว่าผมมี element level ของ ของตัวสีแดง level สองนั่นเองนะครับผม ซึ่งสีแดงมันจะให้ส่วนของ ลด damage จาก pierce damage ลง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีสีตรงเท่าเท่าไหนเท่านั้นแค่นั้นเองครับผมอะไรประมาณนี้ และถ้าสีตรงมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้พลังโจมตีจากตรงนี้ ไอ้ Mystic Effect เนี่ย F เอ่อ Element Mystery อ่ะ มากขึ้นเนาะพลังโจมตีมากขึ้นเอาง่าย เนี่ยเห็นไหมเรามีสองใช่ไหมเราก็มีพลังโจมตีเพิ่มมาแล้วสอง สองเปอร์เซ็นต์นะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับระบบดาบ คร่าวๆเนาะ ก็เดี๋ยวผม plan plan ไว้ว่าผมจะทำดาบ ทุกสีให้เรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วตรงมากตรงน้อยแค่ไหนเราก็ค่อย re option ดูนะครับผม re option ดูแล้วก็ลองทำสีใหม่ดูนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็แนะนำว่า มือใหม่ก็ ทำควบคู่กันเลยระหว่างการ์ดกับดาบเนาะแต่ไปเน้นที่การ์ดก่อนนะครับผม เพื่อให้ไม่ต้องเสีย เพื่อให้แบบว่าเออไม่ ไม่ไม่แบบว่าไม่ ไม่เป๋ไม่หลงทางมากเกินไปก็ทำการ์ดเน้นทำการ์ดก่อน แล้วค่อยค่อยๆทำดาบไปเรื่อยนะครับผมอืมประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่อยากทำดาบก็แนะนำว่า แนะนำว่าทำดาบครบทั้งหกสีให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งหา option สวยอีกทีก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ประมาณนี้ สำหรับโหมดใหม่เนาะโหมดใหม่แล้วก็แล้วก็ระบบดาบใหม่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม